สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเอลวิสครับวันนี้มาเป็นนายพิธี ในช่วง แห่ขันหมากให้กับ คุณบิ๊กและ คุณติ๊บครับ ที่นี่ร้านรินเรนพรีครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอีกสักครู่ จะแห่ขันหมากแล้วครับ เชิญรับชมครับ
เราก็จะได้เห็นนะครับคู่บ่าวสาวกำลังถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้ใกล้เวลาเรารอเลิกนะครับเรารอเลิกที่จะได้ทำการแห่ขันหมากอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายรูปเล่นกันไปก่อนนะครับ
เอานะครับขอกราบต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวนะครับวันนี้วันดีเป็นศรีวันเป็นวันมงคลฤกษ์มงคลชัยวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สามมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปตั้งขบวนขันหมากแล้วครับ
พี่บิ๊กครับได้เลิกหรือยังครับพี่บิ๊ก ได้เลิก ยังไม่แต่งเลยจะเลิกได้ไงอ่าพี่บิ๊กครับได้เลิกหรือยังพี่เลิกแห่ครับ พี่บิ๊กบอกได้เลิกแล้วเอ้า ใครเสียงดีโหเลย ขบวนขันหมากเศรษฐี ของเจ้าบ่าวมิกเดินทางมาถึงหน้าบ้านของเจ้าสาวแล้วนะครับก็ขอผมเป็นทางตัวแทนของทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับอ่ะนะครับก็ขอสวัสดีครับ ท่านครับวันนี้ขบวน เริ่มวันนี้เลิกงามยามดี ขบวนท่านเศรษฐี แห่ขันหมากมาที่บ้านหลังนี้นะครับแสดงว่าบ้านหลังนี้ลูกสาวเป็นกุลสตรีเป็นเบญจกัลยาณีจึงได้มีขบวนขันหมากเศรษฐีมาสู่ขออ่ะอันนี้เรียกว่าประตูอะไรครับ
ประตูเงินประตูทองค่ะประตูเงินค่ะ
ประตูเงินนะครับอ่ะให้ท่านเศรษฐีเขาได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ค่ะ
ต้องทำยังไงครับ
อันดับแรกนะคะ ก็ขออนุญาตยินดี
ดูพื้น
เพราะว่าเมื่อกี้เสียงยังไม่ดัง
ไม่อย่างนั้นเขาไม่ยอมเปิดอ่าขอที่หน่อยครับ
เสียงยังไม่ดังพอค่ะ เสียงยังไม่ดังพอ
มาเลยครับอ่าวิดพื้นกี่ครั้งกี่ครั้ง
ห้าครั้งค่ะ
ห้าครั้งพอ อ่าวิดพื้นห้าครั้งปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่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  พอใจไหมครับ
โอเคค่ะพอใจค่ะ
พอใจรับจอ โอ้
ยินดีต้อนรับน้องบิวนะคะ เชิญค่ะ
อ่าต่อไป
ปั่นจิ้งหรีดสักรอบก็ได้ค่ะ
ให้เพื่อนเจ้าบ่าวปั่นจิ้งหรีดอ่ามา อ่าตั้งท่าตั้งท่า อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวของเราอ่าตั้งท่า อ่าตั้งท่า เอามาต่อยรอดอ คนเดียวเหรอ คนเดียวสละ อ่าเตรียมตัว ปั่นจิ้งหรีดสี่ครั้งปฏิบัติหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบดูตรง